สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับได้เวลาครับมารับหีบบัตรเลือกตั้งสสครับ ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผม วันที่7 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ ตรงนี้คือที่ ว่าการอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผม มีลานจอดรถครับเนี่ย ตอนนี้พี่น้องเฮานะแต่ละหมู่บ้านครับแต่ละตำบลครับผมเดินทางมารับหีบบัตรครับหลายแล้วครับ อยู่ในเต็มนะครับผมคนนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศครับผม
ผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ฮะ หลายครับเนาะ
ละเอียดทั้งสามอย่างเลยนะครับทั้งผู้สมัครแบบแบ่งเขต
บรรยากาศคึกคักพี่น้อง
เลือกตั้งนะครับที่มองออกจากคูหาแล้วสามารถเห็นชัดเจนนะครับถ้าหากมีพื้นที่
นี่หมู่ 14 นี่เยี่ยมเลย
ด้านหลังสามารถแบบแบ่งเขตนะครับท่านต้องติดให้ครบทั้ง10หมายเลข
สีชมพูครับสีเขียว
นะครับเน้นย้ำนะครับท่านต้องติดให้ครบทั้ง10หมายเลขนะครับ
เมื่อท่าน มาที่หน่วยของท่านแล้ว
นี่บัตรเตรียมเลย ตอนนี้ก็ บางหมู่บ้านบางหน่วยงาน บางหน่วยเลือกตั้งเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ บาง หน่วยเลือกตั้งครับเพิ่นนับ เช็คอุปกรณ์เลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เสร็จแล้วเพิ่นก็สิ เอาไปใส่รถแล้วพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับผมเขตเลือกตั้งที่9ครับประกอบไปด้วย อำเภอราศีสไลยยางชุมน้อยศิลาลาดบึงบุญโพธิ์ศรีสุวรรณครับมีทั้งหมด5อำเภอครับผมนะ มีผู้สมัครทั้งหมด10ท่าน10เบอร์ด้วยกันครับผมเนี่ย นี่ครับ หมายเลขผู้สมัคร ชิงสสเขต9ครับผมนะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับชาวอำเภอราศีสไลย หรือทั่วประเทศครับเนาะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสครับผม ในวันอาทิตย์ที่8 กุมภาพันธ์ 2569 ครับผม ตอนนี้คณะกรรมการเลือกตั้งแต่ละหน่วยครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์เลือกตั้งนะทั้งหีบบัตรทั้ง อุปกรณ์นะครับในการลงคะแนนเลือกตั้งสสนะครับ บางหน่วยก็เสร็จแล้วครับเอาไปใส่รถแล้วคุณ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักคึกคักนะครับผมมื้อนี้ คนมาหลายครั้งครับ มาทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับ ในอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเนี่ย เบิ่งครับผมป้าย นี่ครับกำลังทยอยออกไปครับผมเนี่ยหลังจากที่ตรวจเช็คอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ครับ เริ่มที่จะ ออกจากอำเภอแล้วครับผมนะ มารับหีบบัตรเลือกตั้งสสครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ